ก็
อ่ะ
โกนแรงกับไข่แต่เช้านี้
ก็คุยกับไอ้พวกนักท่องเที่ยวไง
เหรอ เอ้ยเอานี่นักท่องเที่ยว
ใช่เมื่อคืนมังเขาลาวกัน
เขาดาว
เขาลาว
ไม่ใช่อะเฮียพูดผิดแล้ว
กูไม่พูดผิดเขาดาวก็คือเขาดาว
อ่ะเขาพูดได้นี่
อ่ะแต่ว่ากูไม่ได้พูดเขาดาวกูพูดเขาเด้า เขาเด้าหมายถึงเขาอะเด้า
อ๋อคือพูดเพี้ยนจากคำว่าดาวเป็นดาว
ไม่เพียงกูพูดตรงๆเลยเขาเด้า
เอาอย่างนี้กันเลยเหรอ ถอยไปก่อนดิ
ศิลปินอินดี้ภาคใต้ ไอตัวนี้นะทางรายการนะพูดเอาไว้เลยนะบอกว่าช่วยขอประคองรายการใครจะไปช่างแม่ง แต่ไอตัวนี้ต้องค้ำจุงรายการไว้ ไอตัวนี้
เสาหลัก
พวกเรานี่เป็นพวกตัวประกอบยิบย่อยเขาเรียกกันง่ายๆภาษาตลกอย่างเห็บหมา แต่ไอตัวนี้คือตัวหลักของรายการ
พูดกดดันทำไม
ไอเป๋านี่ต้องกลับขอแบบบาอย่าไปนะลุงนุ้ย ให้อยู่เพื่อค้ำจุง
ขาดเขาไม่ได้
ค่ะเขาเป็นรายการกระจอกไปเลย
แหมโกก็พูดเกินไปนะให้เกียรติกันเกินไปแล้ว
ได้ยังเร่งได้
อย่างโกนี่
ลกบักลกเบงก็ได้
นี่เรื่องอื่นเอาไว้
เดี๋ยวมึงตื่นกันแล้ว
มันหนุก
เดี๋ยว
นั่งดู
มึงต้องหลับสไลด์ไม่ได้ความ
เหมือนมึงมานั่งดูตลกกันอ่ะ
อันนี้หลับอยู่นะ
หลับอยู่หลับอยู่
หลับอยู่หลับอยู่
เอางี้ดีกว่าโกวันนี้ผมอารมณ์ดีมากเลยนะนัดสาวไว้นี่
ยังเจ้าชู้เหมือนเดิม
คือเพิ่งจีบกันนี้
โอ้แฟนใหม่ ใครเนี่ยใคร
ไอ้ ชื่ออะไรวะ ฮะ เฮ้ยนี่นัดสาวไว้
ตัวหลักกูยังไม่รู้อะไรเลย
อาศัยไม่ได้นี่
กูจะหวังพึ่งมานะบอกว่ารายการนี้มาให้มันเป็นตัวค้ำจูงรายการนะ เชี่ยจำเชี่ยอะไรไม่ได้ จำไม่ได้นี่ปล่อยให้พวกกูส่วนมึงเนี่ยจำไม่ได้คุมเกม เข้าใจไหม
อยากเป็นช่วยอย่างนี้ ไม่อยากมาคุมอะไรสมองจะพัง
มึงต้องคุมเกมไว้เพราะมึงอยู่มานานแล้ว
พวกเราผิดได้นี่คอยเตือนสติเพื่อน
พวกกูนี่ผิดนี่เป็นเรื่องตลกเลยเพราะกูตลกเห็บหมา
ใครโทร
อะไร
ที่นู้นรับคนเพิ่มไหม
แต่ว่า
ได้
กูก็หวังไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเรารวมตัวกันเปิดคอนเสิร์ตเนี่ยใช้ชื่อเลยบริษัทฮา
อยู่แป๊บเดียวใช้ชื่อ
หวังแรกๆเอาไอ้นี่ไปกล่องไป
รับเชิญ
ไปเป็นเก็บรับเชิญ
ดึงคงเพราะพวกเราสามคงนี่ไม่มีใครดูไหน
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.